สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้า วันนี้ก็มาเจอกันกับแมวเนาะจ้าแล้วก็แอนดี้เนาะจ้าเนาะ ในช่อง เขยหนองบัวกับสะใภ้เยอรมันเนาะจ้า มื้อนี้เนาะจ้า อ่า อ่าแมวพากันออกมาเที่ยวนอกเมืองเนาะจ้าเนาะ มาชมหิมะจ้าตรงเนี้ย มันเป็นคล้ายๆสนาม อ่า กีฬา เขาเจ้าไว้ทะเลนเนี่ยว่าเล่นเล่นหิมะเนาะจ้ะพวกสเก็ตพวกหยังซี้เนาะ
Altenheim und so, da gibt es schon.
อยู่นี่พี่น้องเอ้ย งามคักจ้ะ <laughs> งามงาม ระเบิง นี่ เต็มไปด้วยหิมะจ้ะพี่น้องเอ้ย ต้นไม้ก็เป็นสภาพนี้จ้า ปากคนก็แข็ง คันแมวบ่บ่บ่อั่นเว้าบ่รู้เรื่องก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย ปากแมวแข็งพี่น้อง <laughs> หนาวแฮงหลาย ปากแข็งจ้ะ ปวดหูหมดนี่ <laughs> ปวดหูหมด นี่ งามคักงามคักพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย <laughs> นั่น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  <laughs> โอ้ย แฟนแมว โอ้
Look the way back.
โอ้ย แล้วเบิ่งเบิ่งแมวใส่เบิ่ง
Look the way back.
ว่าสิ
There.
อยากบอกแมวเบิ่งหยังดอกเด้อจ้ะแมวสิเอางูนี่เบิ่งงามงามพี่น้องแล้วเบิ่ง แล้วเบิ่งเด้อ บ้านเมืองน้ำแข็งจ้ะงามคัก งามงามงาม <laughs> ชัดสิโอ้ย โอ้ย แฟนแมวตาสั่ง ปั้นหิมะอันมาโยนใส่แมวแหมตาสั่งคือหยังนี่ งามเนาะจ้ะ <laughs> เบิ่งต้นนี่โอ้ย แล้วเบิ่งต้นนี่จ้ะ เออ
Schatzi, komm mal hier rüber.
นี่ งามเนาะจ้ะ
Basti, komm mal rüber. Du brauchst hier Ski, hier, walking here.
โอเค <laughs> ยังคนอะไรคนยังข้างที ถ้าสี อันนี้มกเมคโฟโตเฮีย
Ja.
<laughs> คนว่าอันคนยางทางนี้อันมองเล่นอันนั้นสเก็ตทางนั้นเนาะจ้ะ <laughs> เขาเจ้าเล่น แมวน่ะมักหิมะย่างหมดมื้อก็ได้จ้ะหนาวอยู่แต่ว่ากะ มันงามแหม <laughs> มันงาม หม้องนี้มันเป็นหม้องเขาเจ้าให้เล่นอันเล่นพวกอันนี้เนาะเขาเจ้าเอิ้นหยัง เป็นสนามเล่นเนาะจ้ะเนาะ เป็นสนามเล่น ผู้ชายยืนถ่าจ้ะแมวถ่ายแต่วิดีโอ <laughs> แมวค่าถ่ายวิดีโอ เออคนหลายอยู่เด้จ้ะ ย่างก็ระวังเขาเจ้าเนาะ คนเล่นน่ะนี่ โอ้ ไป ดา you walk ดา
Da, ja.
เออ
Da, das war da mal.
ดาเสีย เสียงมันเด็กน้อยเล่นแตกแซวๆอยู่จ้ะ อืม โอ้ย ค่ะ <laughs>
Mhm. So.
งามงามจ้ะงาม <laughs> วันนี้ โอ้ย
Mhm.
<laughs> อืม <laughs> Hey, see, can you make photo for me?
Photo.
Yeah. <laughs> ให้แฟนแมวแล้วอั่นถ่ายรูปให้อะโอ๊ย ถ่ายรูปให้งามคักจ้ะ
Wait.
<laughs> เฮ้
Not walk in the photo.
โอเค
This is nice, yeah?
อืมได้เชิญเนาะระเบิงสองข้างทางจ้ะพี่น้องเอ้ยระเบิงพุ่นน่ะ มึงเขาเจ้าเล่นหิมะกัน <laughs> ขาว ขาว เต็มไปด้วยหิมะหมดจ้ะ โอ้เชิญถ้าสีโฟโต้เหี้ยต้องบอกให้แฟนแมวเราอันนี้ให้มาฟังหน่อยมีห้องมีโรงแรมพร้อม
Here. Photo.
กะคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะผู้ใดมักคลิปวิดีโอของแมวนะจ๊ะแม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะแล้วก็ฝากกดติดตามช่องเนาะเพื่อสิเป็นกำลังใจที่สิเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อนี้ไปแล้วจ้าขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมวิดีโอแมวจ้า <laughs> เฮ้